คุณเป็นคนบอกให้ผมกลับมาเป็นหัวหน้าคนเดิมของคุณ แต่ลูกน้องคนเดิมของผมอะ หายไปไหน
หัวหน้าครับ ช่วยพาเฮงคนเดิมกลับมาได้ไหมครับ
Good morning เฮงนี่ คือมิสเตอร์ธนากะเคนตะประธานใหญ่ของบริษัทของพวกเราท่านเนี่ยมาชวนให้ผมเนี่ยไปร่วมทำงานกับท่านที่ญี่ปุ่น และยังให้ผมเนี่ยสามารถนำผู้ช่วยไปได้หนึ่งคน คุณคือเซลล์ยอดขายอันดับหนึ่งนะเฮง
ไปญี่ปุ่นมึงว่ากูควรไปเหรอ
โอกาสดีขนาดเนี้ย ไม่ไปก็โง่แล้ว
แล้วหัวหน้าเขาแสนดีกับมึงขนาดเนี้ยมึงจะทำหน้าเป็นตูดอยู่ได้ แล้วแบบนี้กูจะ move on จากมึงได้ไงวะ
ถ้าโมไม่อยากเสียใจทีหลัง ก็เอาคำพวกเนี้ย ไปบอกกับไอ้เฮงมันนะ ไอ้เฮงมันโง่ ถ้าไม่บอกมันอะ มันคิดไม่ได้หรอก
ไหนๆเราก็ต้องไปใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ที่นู่นแล้วอ่ะแต่งงานกับผมนะเฮงนี่
คืนนี้ทุ่มหนึ่งมาเจอกันที่สวนได้ไหม กูมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับมึง
ไอ้โม่
ติดตามชม Ossan's Love Thailand รักนี้ให้นาย ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลา 4 ทุ่มครึ่ง